ภิกษุจะไปจำพรรษา ใน3 เดือนเสร็จแล้วท่านก็จะจาริกไปเหตุอะไรถึงต้องจาริกไป เพราะท่านอยู่ท่านจะติดจะยึดเหมือนกับโยมมีลูกมีผัวมีเมียผูกไว้แบบนี้อยู่วัดก็ต้องติดวัดหลงวัดหวงวัดห่วงวัดอะไรอาวรณ์ในวัดเหมือนโยมห่วงผัวห่วงเมียห่วงลูกห่วงเต้าเนี่ย เพราะนักบวชนี่จะต่างกับโยมนิดนึงตรงที่ว่าไม่มีห่วงบ่วงอะไร แต่ถ้าพระบ่วงห่วงอะไรก็เหมือนโยมมีผัวมีเมียเนี่ยมีลูกมีเต้ามีหลานมีเหลนมีหน้าที่การงานเนี่ยพระก็เหมือนโยมเลยคราวนี้โยมเหมือนพระเลยไม่ได้พระ สาวกศาสดาได้เห็นอีก เพราะเรื่องนี้ของเดิมนี่พระจะต้องไม่ไปยึดว่าที่ใดเป็นของตนและของของแห่งตน จะต้องเห็นตนก็ไม่มีของตนก็ไม่มีอันนี้คือพระในครั้งพุทธเจ้าพระท่านถึงออกพรรษาต้องจาริกไปนี่คือประเพณีเดิม ประเพณีเดิมที่ศาสดาสอนเช่นนี้ แล้วน้อยนักที่พระก็จะทำตามโอวาทนี้ส่วนมากก็จะเข้าไปยึดไปติดเรียกว่าเข้าไปบวชก็ไปอยู่เลย ไปจำอยู่เลยจะไม่ออกเลยออกพรรษาก็อยู่ที่นั่นเข้าพรรษาก็ออกอยู่ที่นั่น เมื่อจะโยมจะเข้าจะอยู่กับผัวเมียคนเก่าเหม็นหน้ากันเหมือนเก่าเบื่อกันเหมือนเก่ารำคาญเหมือนเก่าเกลียดขี้หน้าเหมือนเก่ารักชอบชังเหมือนเก่าเคืองขุ่นเหมือนเก่ารำคาญเบื่อโหดโหเหี่ยวเหมือนเก่าออกพรรษาก็เหมือนเดิม เข้าพรรษาก็เหมือนเดิมเพราะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย อันนี้คือการอยู่ประจำจำเจเจจำและจำยอมยอมยำจอมยอมยอมรับยอมจำถูกจองจำไว้ในคุ้มคุ้มคุกคุ้มคุมขัง เครื่องคุมขังกันและกันเอาไว้ คราวนี้ในครั้งพุทธเจ้าพระองค์จะจาริกไปแม้พระองค์ก็เช่นเดียวกันเมื่อออกพรรษาพระองค์ก็จาริกไปโปรดสัตว์ทั้งหลายในทิศทั้งสี่ นี่คือหน้าที่ของสาวกศาสดาในครั้งพุทธเจ้า พระออกพรรษาพระก็จะไปอาจารย์ก็จะทำตามร่องรอยนั้น เพราะเห็นว่าร่องรอยศาสดาชี้ให้แล้วเราก็จะทำตามรอยพุทธเจ้าองค์อื่นเขาทำหรือไม่ทำเราไม่สนใจ เพราะเราไม่นับถือพระองค์อื่นเป็นอาจารย์เรานับถือพุทธเจ้าองค์เดียวเป็นอาจารย์ อาจารย์ทั้งหลายในโลกนี้บางทีก็ทำผิดคำสอนพุทธเจ้าเราก็ไม่ตาม เราจะตามพุทธเจ้าองค์เดียวเพราะเรานับถือพุทธังสังฆฉามิ เราไม่อาจารย์สังฆฉามิไม่ใช่ อาจารย์ทั้งหลายคุณสมบัติยังไม่พอที่เป็นอาจารย์เราได้ เราก็เอาอาศัยพุทธเจ้าเป็นอาจารย์ คราวนี้เมื่ออาจารย์สงฆ์เนี่ยก็ออกคราวนี้คำว่าออกพรรษาก็จะมีพิธีหนึ่งเลย ปวารณาผู้เจ้าบอกภิกษุทั้งหลายเมื่อจำพรรษา3 เดือนแล้ว เธอจงปวารณาแก่กันและกันเถิดนะ ว่าท่านว่าสั่งคำพันเตปวาเรมิดิเทนวาสุเตนวาปริสังกายวาวันนันตุมายสมันโตนุกัมปังปะปัสสันโตปฏิกริสามิ ข้าแต่สงฆ์ทั้งหลายนี่ทำมีพระสงฆ์นะพระจงจำพรรษาก็จะให้ปวารณาแก่สงฆ์ คือเปิดเผยแก่พระสงฆ์ทั้งหลายนั่นแหละ ซึ่งใช้ว่าสร้างคำพันเต ถ้าองค์เดียวก็พันเตปวาเรมิคือองค์ใดองค์หนึ่ง ท่านผู้เจริญ แต่ถ้าองค์เดียวล่ะองค์เดียวอธิษฐานออกเอาเพราะไม่ได้ไป เหตุที่ปวารณาหมายถึงอะไรเราต้องมาดูคำว่าปวารณาเสียก่อน ปวารณาก็ว่าเปิดอะไรล่ะ เปิดกายวาจาใช่ไหมทิฏเทนวา ทิฏฐิ เปิดทิฏฐิที่ข้าพเจ้ามีแล้วทิฏฐิคือความเห็นน่ะเราเห็นผิดจากกันเราเห็นผิดเห็นถูกเห็นที่ทะเลาะกันเนี่ย ความเห็น เห็นอะไรเห็นชอบและชอบเห็นเห็นรู้และรู้เห็น ไอ้เห็นเนี่ยมนุษย์มันจะเกิดทิฏฐิทิฏฐิถือตัวถือผัวถือเมียถือเงินถือทองถือข้าวถือของถือหน้าถือตาถือเกียรติถือยศถือชื่อถือเสียงถือดีถือเลวถือบุญถือบาปถือมึงถือกูถือข้าถือแกไอ้นี่คือทิฏฐิ คราวนี้ทิฏฐิคนเราอยู่ด้วยกันมันจะต้องเกิดทิฏฐิที่ขัดแย้งกัน ผัวเมียขัดแย้งกันพระสงฆ์ขัดแย้งกัน พี่น้องขัดแย้งกัน พ่อแม่ลูกขัดแย้งกัน คือมีทิฏฐิ ทำงานอยู่ด้วยกันขัดแย้งกันคือทิฏฐิ ไอ้ทิฏฐิที่เห็นต่างกันทะเลาะวิวาทกันเนี่ยพุทธเจ้าว่าเมื่อเธออยู่จำพรรษา3 เดือนแล้วมีทิฏฐิแตกแยกทะเลาะวิวาทขุ่นข้นมัวเศร้าหมองภาวนาไม่เจริญภาวนาไม่เจริญ จิตก็ไม่เจริญโดยธรรม ภาวนาอย่างไรก็ไม่เจริญ เธอพึงปวารณาเถิด ปวารณาแปลว่าเปิดใจให้ผู้อื่นว่ากล่าวตักเตือนเรา ท่านทั้งหลาย ดูอย่างไร ทิฏเทนวา ทิฏฐิของข้าพเจ้าที่ระคายเคืองจิตใจของท่าน ทำให้ท่านขุ่นมัวเศร้าหมอง ท่านเห็นทิฏฐิของข้าพเจ้าเป็นเช่นนี้แล้ว จงบอกทิฏฐิของท่านและข้าพเจ้าขอเปิดเผยทิฏฐิของตนให้ท่านได้ว่ากล่าวตักเตือนว่าข้าพเจ้ามีทิฏฐิถือรั้นข้าพเจ้าก็จะได้วางทิฏฐิของพระเจ้าให้เป็นทิฏฐิตามท่าน ทิฏเทนวา สุเตนวา ท่านได้ยินเสียงข้าพเจ้าพูด ท่านระคายหูหรือไม่ สุเตนวาสุตตะแปลว่าได้ยิน เสียงเข้าหู พระอยู่ด้วยกันก็เสียงเข้าหูกันกระทบกระทั่งกันตาขวางตาแดงใส่กันจะต่อยจะหมัดใส่กันจะตีจะเตะกัน ออกพรรษาท่านก็บอกให้ปวารณาให้ขอโทษขอโพยว่าผมทำผิดแก่ท่านโดยรู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้างตั้งเจตนาบ้างตั้งกายกรรมเจตนาก็ตามตั้งวจีกรรมเจตนาก็ตามมโนกรรมเจตนาก็ตามท่านก็ให้อภัยแก่ข้าพเจ้าด้วยข้าพเจ้าขอโทษที่ได้ผิดพลาดไปแล้วเมื่อท่านขุ่นข้องมัวหมองจิตใจขอให้ท่านจงว่ากล่าวขึ้นมาเถิดว่าข้าพเจ้าทำผิด ข้าพเจ้าจะได้สำรวมระวังต่อไป ฉันได้สำรวมระวังต่อไป ไอ้นี่คือหลัก ปริสังกายวา ทางกายของข้าพเจ้าได้กระทำอะไร เมื่อกี้พูดใช่ไหมเข้าหูสุตะแปลว่าหูคิดแปลว่าทิฏฐิ ทิฏฐิแปลว่าคิดนึกแล้วแสดงออก จนคนอื่นขัดเคืองแล้วคนอื่นเคืองเรา ให้เปิดใจออกมา แล้วก็สุเตนวา ได้ยิน ปริสังกายวา ทางกายของข้าพเจ้า ได้ทำขวางหูขวางตาของท่านไอ้นี่ไม่ใช่ขวางหูขวางหูแต่ขวางตา ปริสังกายวาทางกายข้าพเจ้านี่ทำอะไรเป็นที่ขวางตาท่าน เป็นที่ไม่ถูกตาท่าน ข้าพเจ้าทำอะไรไม่ถูกตาท่านน่ะ ขอให้ท่านจง อาศัยเมตตา ว่ากล่าวตักเตือนข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะได้สำรวมระวังต่อไป อันนี้คือปวารณา คราวนี้ปวารณาณที่นี้เมื่อทำแล้วดียังไง พระพุทธเจ้าถึงสอนให้ภิกษุทั้งหลายปวารณาว่ากล่าวตักเตือนกัน คนเราอยู่ด้วยกันมันมีโอกาสผิดพร่องหมองใจกันได้ ดีๆกันนี่แหละอยู่ไปก็อาจจะขัดเคืองขัดกาขัดใจอะไรกันได้ คราวนี้มันก็ต้องมาขัดแหละ มาขัดและขัดเกลาเมื่อขัดตาก็ต้องขัดเกลาให้สะอาดเหมือนอะไรมันสกปรกที่สกปรกเราต้องเช็ดต้องถูภาชนะสกปรกเราต้องขัดเช็ดถูอันนี้หวังดีไหมเนี่ยหวังดีหวังร้ายส้วมสกปรกต้องปัดกวาดเช็ดถูร่วมกันเพราะใช้ร่วมกันไม่ใช่มีแต่คนไปใส่ไปใส่แต่ว่าไม่ช่วยกันขัดกันเช็ดกันถูปล่อยปละละเลยอย่างนี้ละเว้นปฏิบัติหน้าที่ เป็นไม่มีจิตสำนึกของการรับผิดชอบโดยจิตสาธารณะ จิตอาสาจะทำดีเพื่อผู้อื่นก็ไม่มี เพราะนั้นจะทำดีเพื่อผู้อื่นก็คือ ต้องหวังดีกับผู้อื่นหวังจะช่วยคนอื่นอันนี้คือปวารณา เปิดใจ แล้วจะช่วยกัน ศาสนานี้ พุทธบริษัททั้งสี่ เป็นญาติกันแล้วเป็นบริษัทเดียวกันแล้วหุ้นส่วนของเรานะถ้าเจ๊งก็เจ๊งทั้งหมด บริษัทสี่คือโยมเจ๊งพระเจ๊ง ก็เจ๊งหมดเลย บริษัททั้งสี่ถ้าเปิดใจให้กันและกันก็เหมือนเรือที่มันพายไปเนี่ย เขาแข่งเรือเนี่ยถ้ามีคนซ้ายสองฝั่ง ฝั่งขวาคือพระฝั่งซ้ายคือโยม ช่วยกันพาย พุทธนาวาไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้หรือไม่อยู่ที่พวกเรา ถ้าพวกเราสามัคคีปลองดองเป็นหนึ่งหรือกันมีธรรมะให้กันและกันโยมมีศรัทธาให้ข้าวน้ำพยานั้นแก่พระพระมีธรรมะสั่งสอนให้โยมมีศีลมีธรรม โยมยืนได้ โยมมีความสุขใจเพราะมีธรรมปกป้องคุ้มครองรักษาพระก็มีธรรมปกป้องคุ้มครองของเกศาโยมและตัวเองได้กตัญญูต่อพุทธเจ้าด้วย ได้นำของพุทธเจ้าได้นำออกแก่ญาติโยมด้วยอันนี้คือปรณา เพื่อจะได้ว่ากล่าวแนะนำสั่งสอนกันตักเตือนกันและกัน ถ้าอย่างนี้ดีไหม แต่ถ้ากูผิดมึงอย่าว่ากูนะว่ากูเตะปากมึงเนี่ยอย่างนี้ได้เรื่องไหม ปวารณาเดี๋ยวนี้ก็พูดว่าทั้งคำพันเตว่าพอไปสอนเขาดิพระเตะพระก็มี มันพูดแต่ปากแต่มันไม่ได้ทำ พระในวัดนี่แหละทุกวัดเนี่ย บางทีเครียดกันจนออกพรรษาแล้วไม่เข้าวัดอีกเลยก็มี เพราะมันครึ่งเครียด เกลียดชัง หวงก้างเหมือนเป็นหมาก็หวงถิ่นหวงกินหวงอยู่หวงหลับหวงนอนเป็นหมูก็นอนไม่สนใจอะไรเลย คราวนี้พอเป็นหมามันก็กัดกันดี เป็นเสือก็กัดกันดีแย่งอาหารการอยู่การกินกันน่ะพระเถรในชีก็จะได้อยู่ในวัดก็จะมีเหตุผลเช่นนี้โยมก็เหมือนกันอยู่ในบ้านก็จะมีเหตุผลเช่นนี้ แย่งกันแต่ที่กัดที่ฟัดกันเนี่ยถ้าภาวนาออกพรรษาภาวนากับผัวเนี่ย พ่อเอ้ยพ่อนายพ่อนาง ข้าทำอะไรผิดพ้องหมองใจข้าขอโทษนะข้าลืมตัวไปบางทีวันนั้นข้าด่าพ่อด่าแม่แก ข้าขอโทษ ข้าว่าเย็ดแม่มึงเขาว่างี้นะจริงๆด้วยข้ามาเย็ดแม่ก็ดอกเย็ดลูกมึงว่าเงี้ย อาจจะอย่างว่างี้ดีไหม ย้อนเข้าหลังอย่าด่าแม่อย่าด่าแม่ก็เย็ดแม่มึง อยากไหมอาจารย์พูดนี่
<laughs> ไม่ยากครับ
ตรงเป๊ะไหม
ครับ
เขาหลังไปพูดไหมไม่เย็ดแม่มึงเย็ดลูกมึงว่างี้เด้อ ขอโทษเขาวันนั้นฉันจะเย็ดแม่เธอเพราะแม่เธอเป็นมีทาสอยู่ข้างกำแพงแล้วถ้าขาหลังฉันจะด่าใหม่ว่าเย็ดลูกมึงว่าไงเย็ด ลูกแม่มึง ว่างี้ดีไหม นี่ภาวนา ขอโทษเฮ้ยนี่มันด่าหรือซ้ำเติมมันนี่นะมันจะถอนไหมนี่ตาสง
<laughs>
ก็พูดนะมันมีเสน่ห์ไง ก็ส่วนมากมันทะเลาะกันใช่ไหมเราจะพูดยังไงเป็นศิลปะน่ะ
ครับ
ถ้าพูดเป็นศิลป์มันก็โล่งใจใช่ไหม
ใช่ครับ
มีลูกเล่นเนี่ยจะว่าผัวมีลูกเล่นดีไหม
อืมดีครับ
ถ้าผัวมีลูกเล่นจะได้เล่นลูกใช่ไหม
ครับ
เนี่ยมีลูกเล่นก็ได้มีเล่นลูก
<laughs>
เอ๊ะถ้าไม่มีเล่นลูกจะมีลูกเล่นจะมีเล่นลูกได้ไหม
ไม่ได้
ถ้าเมียเล่นมีลูกถ้าเมียมีลูกเล่นก็ได้เล่นลูกใช่ไหม
ครับ
เนี่ย ดีไหมล่ะ
เรื่อง ดี
ภาวนานี่ง่ายจะตาย ก็คือการละอัตตาตัวตนเพราะศาสดานี่สอนเช่นนี้เองสอนให้ทุกคนอย่าถือเนื้อถือตัว มีผิดแล้วก็ขอโทษแล้วคนที่ถูกขอโทษทำอย่างไร ให้อภัยลืมเสียเถิดกูไม่ต้องยัง มึงด่าแม่กูมึงเย็ดแม่กูแม่กูตายอยู่ในถาดมึงยังไม่เย็ดแม่กูเครียด อย่างนี้ใช้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม เอ้าแม่ฉันอยู่ในถาดข้างกำแพงเนี่ยไม่ทำไม ยังเครียด500 ชาติอ่ะตายไม่เผาหัวเลย ว่าได้แม่ บางทีคนมันทะเลาะกันอย่างนี้ก็มีแถวบ้านน้องคือว่าถึงสำนีไม่จะสง
มีครับ
มีสำนีก็มีบอก
มีครับ
ไปบอกให้ภาวนาซะเนอะ
ครับครับ
ตะลายเนี่ยทำอีตะลายมันมาไหมนี่นะ
มาครับวันนี้จริง
ห้ามไหน ห้ามไปด่าแม่เขาเรียกตะลายไม่เย็ดลูกเขาแล้วไปด่าแม่เขาไม่ได้ไหน เขาแล้วไปขอโทษท่านตะลายนะ ขอโทษเขาว่า ไม่เย็ดลูกว่าอะไรเงี้ยนี่ตะลาย อย่าไปด่าเย็ดแม่เขานะ ตะไลนี่มันเมาคือมันก็ฟันเสาบ้านเลยต่ำต่ำ ที่จริงมันฟันเสาโคยมันบอกแข็งนั่นแหละ แล้วก็ตีหมอบ้มบ้มตีหมอเมียเมียนั่นแหละแต่ว่าของมันเอาไว้เหี่ยวไอ้ห่าโง่ชิบหาย เขาทำอะไรไม่ได้ก็แค่นี้แหละกูก็รู้กูนั่งทางในเห็นอะไร จริงๆปวารณานี่มาหาตะลายมันมาหาอาจารย์ปวารณาแล้วเนี่ยวันนี้ปวารณาให้อาจารย์ว่ากล่าวถ้าอาจารย์ไม่ว่ากล่าวอาจารย์ก็ละเว้นปฏิบัติหน้าที่ เพราะตะลายมันมีภาชนะมาแล้วนี่ที่ตะลายมันทุกข์กินเหล้าโกเกลือนไม่ใช่อะไรหรอกคุยบอกแข็ง บ่แม่นอื่น จริง ที่ผัวหึงแง่งแง่มแง่มก็เคยบอกแข็ง ที่ขยันรุ่มรุ่มก็เคยบอกแข็ง เชื่อดิเอ๊ะ ทำมานอนโรงเรียนก็เคยบอกแข็ง โอ้โห เอาก็ภาวนาเจ้ามาภาวนาเนี่ยพอเจ้าก็นั่งอยู่วันนี้ภาวนาอย่างนี้เจ้าภาวนาอาจารย์แล้วใช่ไหมเนี่ย
ภาวนา ครับครับ
ก็มายอมกันแล้วนี่ไม่ยอมอาจารย์ไม่รันอาจารย์ก็แล้วเป็นปฏิบัติหน้าที่ที่ ใช่หรอ นั้นวันนี้วันภาวนาโยมลองทำดูเปิดใจ อะไรก็ตามขอโทษให้อภัยลืมเสียเถิดแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรหรอก ปรับปรุงตัวแต่อย่าทำบ่อยๆนะทำผิดในตาลายนี่ไม่ได้เนี่ยขอโทษแล้วมันก็ตีฟันฝาบงบานตึมต่ำตึมต่ำอีก กินเหล้ากินทำไม ไปสากบางยี่ขันวะฝากกรุงเทพกรุงไทยฝากธกสแม้จะได้มีเงินมีดอกเลยวะไปฝากบางยี่ขันจะที่ได้ดอกผลอะไรวะโง่ก็โง่โคตรเลยอาจารย์ก็ว่ายังโง่นะก็ยังไม่โง่สามตลายดอกวะ เอาเงินไปฝากอี บางยี่ขัน เดี๋ยวก็ตับแข็งเนี่ยเดี๋ยวเมียเป็นใหม่เขาเอาเมียเจ้าเดี๋ยวเจ้ากินเหล้านะอย่ากินหลายนะแต่ตายนะ เจ้าบอกเสียดายบอกเมียเจ้านะ หยุดตั้งแต่วันนี้นะจะได้เขาจะได้มาเอา หลานสาวมันน่ารักนะ ฟ้าใสกับยายมันใครงามกว่ากันหลานนะ ตาเลยบอก ฟ้าใสงามยุแต่สู่ยายไม่ได้ เอาภาวนาก็พูดเปลือกอะไรแบบนี้ไม่มีอะไรวันนี้จะจากไปก็มีธรรมที่ได้คุยให้ฟังสนทนาให้ฟังก็ขอให้ธรรมเหล่านี้เป็นตัวเชื่อมโยงระหว่างเรา ระหว่างอาจารย์กับญาติโยมทั้งหลายผิดพ้องหมองใจสิ่งใดก็ขอให้อภัยอย่าถือโทษโกรธเคืองเพราะว่าไม่ได้มีมุ่งร้ายมีแต่หวังปรารถนาที่ให้โยมได้เข้าใจคำสอนศาสดาหนักนิดไปหน่อยคำพูดที่หนักแต่ก็มิใช่หนักเพื่อทำร้ายแต่เพื่อเปิดใจให้เห็นธรรมหวังว่าท่านทั้งหลายจงเคารพนับถือธรรมไม่ต้องมานับถืออาจารย์ก็ได้ แต่ว่าก็ให้เคารพธรรมเถอะนับถือธรรมเถอะเมื่อท่านมีธรรมเป็นเกราะเป็นที่พึ่งแล้ว ท่านทั้งหลายจงมีธรรมเป็นเกราะเป็นที่พึ่งเอิดอย่าหวังสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย ที่พึ่งอื่นของท่านไม่มีแล้วร่างกายก็จะต้องแตกดับไป สมบัติทั้งหลายก็จะต้องแตกดับไปแม้แต่ท่านพิงอกสามีภรรยาบุตรธิดาเขาก็ต้องแตกดับไป ท่านทั้งหลายจงมีธรรมเป็นเกราะเป็นที่พึ่งเถิดอย่าหวังสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลยที่พึ่งของท่านจริงๆแล้วคือพระธรรม พระธรรมถ้าท่านมีเมตตาธรรมก็ค้ำจุนครอบครัวค้ำกำตัวท่านเองให้อยู่เย็นเป็นสุข ท่านเป็นผู้ที่มีธรรมแล้วท่านมีจาคะจาคะก็ทำให้จิตใจของท่านผ่องใสเบิกบานท่านเป็นผู้ได้ให้แล้วท่านมีศีลศีลก็ปกป้องท่านไม่ให้เดือดร้อนใจ สิ่งเหล่านี้จะปกป้องคุ้มครองท่านทั้งหลายจะอยู่เย็นเป็นสุข พระพุทธธรรมพระสงฆ์ไม่คุ้มครองท่านดอกแต่พระธรรมที่ท่านทำนั่นแหละ ธรรมทั้งหลายที่ท่านทำดีแล้วจะคุ้มครองปกป้องท่านเอง ท่านจะอยู่ห่างอาจารย์ห่างพระที่ไม่ได้สอนแต่พระธรรมที่อาจารย์บอกก็คงจะก้องอยู่ ในทรวงในอกในใจของท่านขอให้ท่านมีธรรมเป็นประทีปส่องชีวิต ท่านจะประสบแต่ความสุขความเกษมเปรมปรีดาในที่ทุกสถานให้ท่านมีความสุขในการทุกเมื่อเถิดตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุรา ปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจตเปปุเวตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา เอาละเด้อ